รถไฟฟ้าไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันก็จริง แต่เอาเงินเหล่านั้นเนี่ยมาจ่ายค่าประกันหมด คิดรวมๆกันแล้ว ค่าใช้จ่ายก็เท่าๆกัน จริงไหม วันนี้มาฟังจากประสบการณ์ของผมที่ใช้รถน้ำมันมากว่า 480,000 กิโลเมตร และก็ใช้รถ EV มากว่า 160,000 กิโลเมตรครับ สวัสดีครับ ผมกรณ์จากช่อง มายรีวิว ช่องรีวิวมาจากใจนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามักจะเห็นคอมเมนต์ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยนะมันประหยัดค่าใช้จ่ายก็จริง แล้วก็ค่าพลังงานของมันเนี่ยก็ถูกมากๆ แต่เมื่อเอามารวมกับค่าประกันรายปีที่แพงมากๆเลยเนี่ยมันพอๆกับใช้รถน้ำมันเลย ทีนี้พอถามว่าค่าไฟมันถูกแต่ค่าประกันมันแพง รวมแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าๆกันเนี่ยถามว่าจริงไหมก็ต้องบอกว่าจริงครับ แต่แค่ครึ่งเดียวนะ เพราะเราต้องดูข้อมูลประกอบด้วยนะครับว่าพฤติกรรมการขับของเราเนี่ยเราขับอย่างไร เราขับในเมือง เราขับนอกเมือง ขับที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับแล้วก็เราขับวันละกี่กิโลเมตรนะครับไอ้ตัวนี้เราถึงจะบอกได้นะครับว่าค่าไฟบวกกับค่าประกันแล้ว มันจะเท่ากับค่าใช้จ่ายของรถน้ำมันนะครับและก็อีกอย่างที่อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปรียบเทียบระหว่างรถน้ำมันกับรถ EV นะขอให้มันอยู่ที่ segment เดียวกันนะครับซึ่งเวลาที่ผมแชร์ข้อมูลเหล่านี้รวมค่าใช้จ่ายของรถ BYD Atto 3 ที่ผมใช้มา 160,000 กิโลเมตรหรือว่าการโชว์ค่าใช้จ่ายในการไปเที่ยวแต่ละครั้งก็ดีเนี่ยนะครับมักจะมีคนบอกว่าเฮ้ย Mazda 2 ของผมเนี่ยตกอยู่ที่กิโลเมตรละ 1.2 บาทเท่านั้นนะค่าประกันก็ถูกกว่าเห็นไหมใช้รถ EV ไม่เห็นจะถูกกว่าตรงไหนเลยคืออันนี้ผมเห็นด้วยนะครับว่า Mazda 2 เนี่ยมันประหยัดแล้วก็ค่าประกันมันถูกแต่ว่ารถเนี่ยมันคนละ segment กันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเทียบค่าใช้จ่ายนะครับเราควรเอารถที่มันอยู่ใน segment เดียวกันมาเปรียบเทียบนะครับ Mazda 2 ก็คงจะต้องไปเทียบกับ Neta V นะครับส่วน Atto 3 ก็คงเทียบกับ Yaris Cross แล้วก็ Honda HR-V อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งค่าใช้จ่ายของรถคนละ segment กันเนี่ยนะครับค่าประกันมันก็ต่างกันละแล้วก็ค่าพลังงานเนื่องจากว่ารถหนักกว่าเนี่ยนะครับมันก็ต่างกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเปรียบเทียบเนาะขอให้มันอยู่ใน segment เดียวกันนะครับเอาล่ะต่อไปผมอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับมาดูข้อมูลค่าใช้จ่ายของรถแต่ละประเภทก่อนแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราขับในเมืองนะขับวันละ50กิโลเมตรนะครับอัตราการบริโภคน้ำมันอัตราการกินไฟค่าประกันค่า maintenance มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมจะเริ่มจากรถ EV ก่อนนะครับรถ EV เนี่ยถ้าเราชาร์จไฟบ้านหน่วยละ5บาท16สตางค์เนี่ยนะครับค่าพลังงานจะอยู่ที่กิโลเมตรละ75สตางค์และก็ประกันต่อปีเนี่ยอยู่ที่ปีละ 28,000 บาทนะครับค่าซ่อมบำรุงเนี่ยก็ตีว่าอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทต่อ 1 ครั้งแล้วก็การเข้า maintenance ในแต่ละครั้งเนี่ยจะอยู่ที่ 20,000 กิโลเมตรนะครับต่อไปเรามาดูข้อมูลของรถไฮบริดนะครับค่าพลังงานเนี่ยอยู่ที่กิโลเมตรละ1บาท75สตางค์นะครับอัตราการกินพลังงานเนี่ยอยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรนะคิดค่าน้ำมันอยู่ที่ลิตรละ35 บาทก็คือแก๊สโซฮอล์95 ในตอนนี้นะครับค่าประกันต่อปีของรถไฮบริดอยู่ที่ 22,000 บาทนะครับแล้วก็ค่าซ่อมบำรุงเนี่ยจะแพงหน่อยเพราะว่าต้องดูแลรักษา 2 ระบบนะครับอยู่ที่ 3,500 บาทต่อครั้งครับทีนี้มาดูที่รถน้ำมันนะครับค่าพลังงานนะอยู่ที่กิโลเมตรละ2บาท33 สตางค์นะครับอัตราการกินพลังงานอยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรคิดค่าน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 อยู่ที่ลิตรละ 35 บาทประกันต่อปีอยู่ที่ปีละ 17,000 บาทนะครับแล้วก็ค่าซ่อมบำรุงแต่ละครั้งอยู่ที่ 2,800 บาทนะครับและต่อไปเนี่ยผมอยากให้ทุกคนมาดูกราฟค่าใช้จ่ายของประเภทรถต่างๆนะครับว่ามันเป็นอย่างไรเนาะเราก็จะเห็นกันเลยนะครับแท่งสีเขียวนี่คือค่าพลังงานนะแท่งสีส้มนี่คือค่าประกันแล้วก็แท่งสีเหลืองนี่คือค่าซ่อมบำรุงนะครับทีนี้ถ้าเราขับในเมืองนะวันละ50กิโลเมตรนะครับกราฟเราก็จะเห็นตามนี้เลยแล้วก็ข้อมูลของการเงินนะครับรวมแล้วเท่าไหร่เนี่ยผมก็รวมมาให้แล้วแต่ว่าดูอย่างนี้เนี่ยมันคงเห็นภาพไม่ชัดนะครับเอาเป็นตารางแบบนี้แล้วกันครับพอเปิดมาที่ตารางนี้นะครับเราทุกคนจะเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับถ้าเราขับในเมืองเนี่ยวันละ50กิโลเมตรนะถ้าเป็นรถ EV เนี่ยนะครับค่าพลังงานรวมทั้งปีนะจะอยู่ที่ 13,687 บาทนะครับบวกกับค่าประกันอยู่ที่ปีละ 28,000 บาทค่าซ่อมบำรุงนะครับเข้า1ครั้งอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับรวมแล้วทั้งสิ้นค่าใช้จ่ายต่อปีเนี่ยนะครับอยู่ที่ 44,187 บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรามาดูเรื่องของรถไฮบริดนะเรามาดูที่ค่าพลังงานต่อปีก่อนนะครับปีนึงเนี่ยขับไป 18,250 กิโลเมตรเนี่ยนะครับค่าพลังงานจะอยู่ที่ 32,375 บาทนะครับค่าประกันจะอยู่ที่ปีละ 22,000 บาทค่าซ่อมบำรุงนะครับต้องเข้า2ครั้งนะครับอยู่ที่ 7,000 บาทเพราะเข้าศูนย์ครั้งหนึ่งจ่ายอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับรวมแล้วทั้งสิ้นนะครับค่าใช้จ่ายตกปีหนึ่งถ้าขับในเมืองวันละ50กิโลเมตรเนี่ยจะอยู่ที่ 61,375 บาทนะครับต่อไปครับเรามาดูข้อมูลของรถน้ำมันเนาะถ้าขับในเมืองเนี่ยนะครับค่าพลังงานทั้งปีเนี่ยนะครับอยู่ที่ 43,105 บาทนะครับค่าประกันอยู่ที่ปีละ 17,000 บาทค่าซ่อมบำรุงนะครับอยู่ที่ปีละ 5,000 บาทครั้งละ 2,500 บาทเนาะรวมปีหนึ่งต้องเข้า2ครั้งนะครับเพราะว่าขับไป 18,250 กิโลเมตรรวมแล้วทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่ 65,105 บาทนะครับพอเราเปิดให้ดูตารางนี้เนี่ยทุกคนก็จะเห็นได้ว่ารถ EV เนี่ยนะครับถ้าเราขับวันละ 50 กิโลเมตรนะเทียบกับรถไฮบริดแล้วก็รถน้ำมันใน segment เดียวกันเนี่ยนะครับรถ EV จะประหยัดกว่ารถน้ำมันอยู่ที่ 31.13% นะครับแล้วก็ประหยัดกว่ารถไฮบริดอยู่ที่ 28.01% เลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครขับรถวันละ 50 กิโลเมตรแล้วก็เน้นขับในเมืองนะชาร์จที่บ้านด้วยเนี่ยแสดงว่าถ้าใช้รถ EV เนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายรวมประกันรวม maintenance รวมทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับไม่เท่า กับรถน้ำมันและก็รถไฮบริดแน่ๆครับดูได้จากตารางนี้เลยนะแล้วถ้าเกิดว่าเราขับในเมืองวันละ 20 กิโลเมตรล่ะค่าใช้จ่ายของรถแต่ละประเภทเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผมก็ทำตารางแล้วก็ทำกราฟมาให้ทุกคนดูด้วยถ้าเราขับในเมืองนะวันละ 20 กิโลเมตรเนี่ยนะครับ1ปีก็อยู่ที่ประมาณ 7,300 กิโลเมตรว่ากันตรงๆนะ 7,300 กิโลเมตรเนี่ยเท่ากับผมขับ 1 เดือนเท่านั้นเอง <laughs> อันนี้นอกเรื่องนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าค่าพลังงานค่าประกันแล้วก็ค่า maintenance รวมทุกอย่างแล้วเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับมาดูที่ตารางนี้เลยครับอย่างแรกนะครับถ้าเป็นรถ EV นะครับถ้าเราชาร์จที่บ้านเนาะกิโลเมตรละ75 สตางค์เนี่ยนะครับค่าพลังงานทั้งปีจะอยู่ที่ 5,475 บาทนะครับค่าประกันอยู่ที่ปีละ 28,000 บาทค่าซ่อมบำรุงนะครับอยู่ที่ปีละ 2,500 บาทนะครับรวมแล้วทั้งค่าประกันค่าพลังงานและก็ค่าซ่อมบำรุงเนี่ยนะครับอยู่ที่ 35,975 บาทนะครับต่อไปรถไฮบริดนะครับถ้าเราขับวันละ 20 กิโลเมตรซึ่งถือว่าน้อยมากเลยนะใครขับอย่างเงี้ย ต่อ 1 ปีเนี่ยนะครับเราจะจ่ายค่าน้ำมันไปอยู่ที่ 12,775 บาทนะครับค่าประกันปีละ 22,000 บาทค่าซ่อมบำรุงเนี่ยเข้าศูนย์แค่ครั้งเดียวก็อยู่ที่ 3,500 บาทนะครับรวมแล้วทั้งสิ้นอยู่ที่ 38,275 บาทถ้าเกิดว่าเราขับวันละ 20 กิโลเมตรและเราใช้รถไฮบริดนะครับต่อไปครับเป็นรถน้ำมันนะครับถ้าเกิดว่าเราขับวันละ 20 กิโลเมตรเนี่ยนะค่าน้ำมันทั้งปีจะอยู่ที่ 17,009 บาทนะครับแล้วก็ค่าประกันเนี่ยนะอยู่ที่ปีละ 17,000 บาทค่าซ่อมบำรุงนะครับเข้าแค่ครั้งเดียวอยู่ที่ 2,500 บาทรวมแล้วทั้งสิ้นนะครับทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ 36,509 บาทนะครับซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราขับในเมืองวันละ 20 กิโลเมตรนะครับอันนี้ใช้น้อยมากๆเลยนะรถไม่ช้ำอะไรทั้งสิ้นนะครับรถ EV ก็ยังประหยัดกว่ารถน้ำมันอยู่ประมาณ 1.47% นะครับก็ถือว่าไม่ได้ต่างกันมากนะ 1.47 และประหยัดกว่ารถไฮบริดอยู่ที่ 6.01% ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราขับในเมืองนะวันละ 20 กิโลเมตรเนี่ยเรากล่าวกันได้แล้วครับว่าค่าพลังงานค่าประกันแล้วก็ค่า maintenance รวมทุกค่าแล้วเนี่ยมันก็พอๆกันคือถ้าเกิดว่าใครใช้รถอยู่ที่วันละประมาณ 20-25 กิโลเมตรเนี่ยนะผมว่าซื้อรถอะไรก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นรถ EV นะครับเพราะว่าคุณขับน้อยมากๆเลยนะค่าพลังงานค่าประกันค่า maintenance เนี่ยรวมแล้วมันก็ไม่ต่างกันมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบนี้เราถึงจะเรียกกันว่ารถ EV ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันก็จริงแต่ค่าประกันมันแพงรวมๆแล้วก็พอๆกันซึ่งอันเนี้ยถูกต้องครับแต่ถ้าเกิดว่าคิดแค่ขับในเมืองเนาะมันก็ดูเอาเปรียบเกินไปต่อไปเนี่ยผมคิดอัตราใหม่เนาะถ้าเกิดว่าเราขับรถ EV เราไม่ได้ชาร์จที่บ้านเลยเราไปชาร์จที่ปั๊มช่วงแพงหน่วยละ 7.7 บาทตลอดนะครับแล้วก็พฤติกรรมการขับของเราเนี่ยนะเราขับอยู่ที่ 100 ถึง 120 ตลอดเนี่ยนะครับ ค่าพลังงานของรถ EV ก็เปลี่ยนไปนะครับ เรามาดูข้อมูลตัวนี้นะครับ ถ้าเราชาร์จที่ปั๊มตลอดเลยนะ หน่วยละ 7.7 บาท แล้วเราขับอยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 120 ทุกวันเนี่ยนะครับ ค่าพลังงานจะตกอยู่ที่กิโลเมตรละ 1 บาท 30 สตางค์นะครับ ค่าประกันต่อปียังเหมือนเดิม 28,000 บาท ค่าซ่อมบำรุงก็เหมือนเดิม 2,500 บาทนะครับ ทีนี้รถไฮบริดนะครับ ถ้าเกิดว่าขับอยู่ที่ความเร็ว 100 ถึง 120 เนี่ยนะ อัตราการบริโภคพลังงานอยู่ที่ 19 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรนะครับ คิดน้ำมันลิตรละ 35 บาท ก็จะอยู่ที่กิโลเมตรละ 1 บาท 84 สตางค์นะครับ ค่าประกันต่อปีเหมือนเดิมครับ 22,000 บาทนะ ค่าซ่อมบำรุงอยู่ที่ 3,500 บาทต่อ 1 ครั้งนะครับ และมาที่รถน้ำมันนะครับ เราต้องยอมรับกันก่อนว่าถ้าเกิดว่าขับ 100ถึง 120 แล้วขับนอกเมืองเส้นทางนิ่งๆนะ รถน้ำมันนะครับจะกินพลังงานไม่เยอะนะครับ อัตราการกินพลังงานเนี่ยอาจจะอยู่ที่ 17 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรนะครับ คิดน้ำมันลิตรละ 35 บาท ก็อยู่ที่กิโลเมตรละ 2 บาท 6 สตางค์ ค่าประกันต่อปีเนี่ยอยู่ที่ปีละ 17,000 บาท แล้วก็ค่าซ่อมบำรุงอยู่ที่ครั้งละ 2,800 บาทนะครับ เรามาดูข้อมูลกันดีกว่าครับว่าถ้าเกิดว่าเราขับนอกเมืองนะวันละ 40 กิโลเมตรทุกวันเนี่ยนะครับ รวมแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายของรถ EV เนี่ยต่อกิโลเมตรมันเพิ่มขึ้น แล้วข้อมูลของมันเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็ทำตารางมาให้ทุกคนดูตามนี้ครับ ซึ่งว่ากันตรงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีพฤติกรรมในการขับรถแบบนี้นะวันละ 40 กิโลเมตร อัด 100 ถึง 120 ตลอดนะครับ แล้วก็ไม่มีบ้านตัวเอง ต้องเช่าบ้านคนอื่นอยู่ ไม่ได้ชาร์จไฟที่บ้านนะครับ ไปชาร์จที่ปั๊มช่วงแพงตลอด 7.7 บาทเลยนะ ถ้าเราขับอย่างนี้นะครับวันละ 40 กิโล ค่าใช้จ่ายมันพอๆกัน ถึงจะต่างก็ต่างกันไม่มากนะครับ แบบนี้ถึงจะเรียกได้ว่ารถ EV ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันก็จริง แต่ค่าประกันที่แพงทำให้ค่าใช้จ่ายทุกอย่างเท่ากับรถน้ำมันนะครับ เอาละครับ และนี่ก็คือคลิปที่ผมมาวิเคราะห์ข้อมูลให้กับทุกคนได้ดูนะครับ และแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าข้อมูลผมผิดพลาดตรงไหน สามารถแย้งได้นะครับ ไม่ว่ากัน และอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ